นี่แหละครับ ที่เราจะปูเข้าไป เนี่ยก่อน ก่อนปูเข้าไปมันรกอย่างนี้แหละครับเนี่ย ก่อนปูรกอย่างนี้แหละ อืม อ่าวันนี้เริ่มต้นนะครับนู้นปูมาจากตรงนู้นเลย อ่า อันนี้หัวหน้าลุยเอง หัวหน้าสามห่วงเสร็จไหมวันนี้หัวหน้า
เสร็จครับ
เสร็จเองเสร็จอยู่นี่ <laughs> โอเคเอาไม่รู้ว่าเสร็จกี่ทุ่มนะลองดูนะ นะ อ่า อันนี้หัวหน้าใหม่หัวหน้าใหม่ อ่าเก็บหญ้าไปทิ้ง เราจะเห็นว่าหญ้าเนี่ยหลังจากตัดแล้วไม่ใช่ตัดอย่างเดียวนะมันมีเศษมันอีกเยอะเลยและหญ้าที่มันตาย ที่พื้นนี่เยอะ เราต้องเก็บไปทิ้งก่อนนะฮะ หลังจากนั้นเมื่อปูผ้าแล้วเนี่ย มันจะทำให้ หญ้าเนี่ยไม่รับแสงแดดไม่ได้มันก็จะไม่ไม่โตมันก็จะตาย นะฮะ แล้วก็ พอ ที่ที่เราเห็นแล้วเราเคยตัดมาบ่อยแล้วแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรมันก็แป๊บเดียวไม่เกิน สามเดือนหกเดือนมันก็ขึ้นมาใหม่ นะฮะแต่อันนี้ถ้าคุมแล้วเขาบอกว่าอยู่ได้สามปี นะมาลองดูว่ามันอยู่ได้สามปีจริงหรือเปล่า เพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพิ่งออกมานะครับเดี๋ยวเราเราลองใช้จริงอันไหนอันไหนดีเราจะบอกกันนะฮะ นะไม่ต้องติดตะกร้านะครับเราจะบอกความจริงว่าอันไหนเป็นอันไหน นะอันนี้รีวิวจากจากความเป็นจริง ดูวันนี้ ปูเพิ่มแล้วครับ นู่น ปูเพิ่มแล้ว อันนี้คือนี่คือส่วนที่เสร็จแล้วนะครับส่วนที่เสร็จแล้ว นี่คือส่วนที่เสร็จแล้ว กว้างขวางดี ส่วนที่เสร็จแล้ว นี่ กว้างขวางเลยล่ะ